นี่คือเจ็ดนิสัยคนรวยที่คุณต้องทำแล้วคุณจะรวยครับเจ็ดนิสัยคนรวยมีอะไรบ้างครับ นิสัยรวยที่หนึ่งครับคือนิสัยเริ่มทำทั้งๆที่ยังไม่พร้อมครับเขาบอกว่าคนรวยหรือคนที่สำเร็จเร็วคือคนที่เริ่มทำทั้งๆที่ตัวเองไม่พร้อมทั้งๆที่สถานการณ์ไม่พร้อมแต่คนจนหรือคนที่ไม่สำเร็จคือรอให้ทุกอย่างพร้อมก่อนแล้วค่อยเริ่มครับผมยกตัวอย่างเช่นแจ็คหม่าครับแจ็คหม่าเริ่มต้นทำธุรกิจอีคอมเมิร์ซ เริ่มต้นทำธุรกิจขายของออนไลน์ตั้งแต่ตอนที่ ธุรกิจโลจิสติกระบบโลจิสติกในประเทศจีนเนี่ยยังไม่ดีเลยนะครับระบบการขนส่งยังไม่ดีครับแต่เขาเริ่มต้นทำก่อนหรือแม้กระทั่งยกตัวอย่างง่ายเช่น เอ็ม เค เอ็ม เค เข้าไปขาย ในห้างครับ เขามีกฎตั้งหลายข้อครับเช่นเข้าไปขายได้แต่ห้ามใช้เตาแก๊สเมื่อก่อนทุกคนใช้เตาแก๊สเพราะว่ามันอันตรายครับสุดท้าย เอ็ม เค เป็นเจ้าแรกที่ประยุกต์เตาไฟฟ้าเกิดปัญหาอีกครับเพราะว่าพอเป็นเตาไฟฟ้ามันร้อนช้าครับ มันร้อนช้าแล้วทำยังไงครับก็ต้องแก้ปัญหาโดยการไปอุ่นน้ำเอาไว้อุ่นน้ำซุปเตรียมไว้เพราะคนไม่สามารถรอได้ สิบนาทีกว่าน้ำจะเดือดเพราะเตาไฟฟ้ามันร้อนช้าครับไปอุ่นน้ำซุปไว้ก่อนแล้วก็พอมาเทปุ๊บมันใกล้เดือดแล้วพอลูกค้านั่งแป๊บเดียวมันเดือดเลยเห็นไหม เขาต้องคิดแก้ปัญหาตลอดเวลามันไม่ใช่สถานการณ์เตรียมพร้อมเพราะว่ามันต้องไม่มีต้นแบบการริเริ่มทำตั้งแต่ครั้งแรกมันมันไม่มีต้นแบบมันไม่มีระบบอะไรมารองรับครับแต่คนส่วนใหญ่ชอบบอกว่ามันไม่พร้อมตอนนี้ยังไม่พร้อมไม่พร้อมครับมันไม่พร้อมยังไม่พร้อมไม่พร้อมครับ เมื่อคุณรอให้พร้อมตอนนั้นตลาดวายแล้วครับเพราะทุกคนก็จะแห่มาทำครับเพราะฉะนั้นนิสัยรวยข้อที่หนึ่งคือเริ่มทำทั้งๆที่ยังไม่พร้อมครับนิสัยรวยข้อที่สองคือเน้นที่การสร้างคุณค่าให้กับลูกค้าไม่ได้เน้นที่การหาเงินเป็นอันดับแรกครับคุณอย่าลืมนะครับว่าเงินเนี่ยเป็น by product หรือเป็นผลพลอยได้จากการที่ คุณสร้างคุณค่าหรือคุณแก้ปัญหาบางอย่างให้กับลูกค้าครับคนรวยกับคนจนโฟกัสผิดกันคนจนคือจะหาเงินจากไหนจะหาเงินได้ยังไงจะทำยังไงถึงรวยแต่คนรวยคือคุณจะสร้างคุณค่าให้กับลูกค้าได้ยังไงถ้าวันนี้ คุณคิดว่าโอเคคนต้องการการพักผ่อนคุณจะทำไงให้คุณเป็นสถานที่พักผ่อนที่ลูกค้าเนี่ย ชอบมาพักผ่อนมากที่สุดครับ วิวสวยไหมโรงแรมแล้วคุณจะทำเป็น ผับคุณจะทำเป็นคลับคุณจะทำเป็น ที่ที่ลูกค้าเข้ามาแล้วรู้สึก relax รู้สึกผ่อนคลาย แล้วเมื่อลูกค้ารู้สึก relax รู้สึกผ่อนคลายนั่นคือคุณแก้ปัญหาความเครียดให้ลูกค้าได้ลูกค้าก็จะจ่ายเงินให้กับคุณครับคุณดูคนที่ประสบความสำเร็จนั่นคือเขาคิด solution บางอย่างเพื่อมาแก้ปัญหาให้กับสังคมนี่คุณแก้ปัญหาให้กับสังคมได้เยอะคุณแก้ปัญหาให้กับคนได้มากรายได้คุณก็มากครับและนิสัยรวยข้อที่สามเลยคือ เน้นที่การปรับปรุงตัวเองมากกว่าการโทษชาวบ้านครับ เรื่องนี้อาจจะเป็นเรื่องที่ดูเหมือนทั่วไปนะ แต่คุณรู้ไหมว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยชอบโทษชาวบ้านมากกว่าการโทษตัวเองครับ คุณลองถามดูสิครับว่าทำไมขายไม่ดี ไปถามคนขายไม่ดีทุกคนเลย ถ้าคุณมีเพื่อนมีพ่อมีแม่มีพี่มีน้อง มีใครก็ตามที่คุณรู้จักหรือไม่รู้จักก็ตาม ที่เขาขายไม่ดีคุณถามเขาว่าทำไมขายไม่ดีขอเหตุผลห้าข้อ คุณเชื่อไหมว่าห้าข้อจะไม่มีการโทษตัวเองเลย หรือคุณไปถามร้านอาหารที่ขายไม่ดีทุกร้านว่าทำไมคุณถึงขายไม่ดี เขาจะโทษทุกอย่างแหละครับว่าเศรษฐกิจไม่ดีคนไม่มากินไม่มีที่จอดรถ ตอนนี้เนี่ยไม่มีใครก็สั่งกันแล้วนะครับ ทุกคนเนี่ยสั่งออนไลน์กันหมด เขาจะโทษทุกอย่าง แต่อย่างนี้ที่เขาจะไม่เคยโทษเลยคืออาหารเขาไม่อร่อยครับ ทั้งที่จริงๆถ้าอาหารเขาอร่อยนะ ต่อให้เขาอยู่ในซอยนะ เดี๋ยวก็มี ไลน์แมนมี Grab ไปรับครับ แต่อาหารมันไม่อร่อย แต่เขาไม่โทษตัวเอง เขาเลือกจะโทษคนอื่นครับ และนิสัยรวยข้อที่สี่เลยคือ คนรวยหวงเวลาครับ คนจนหวงทรัพย์สินครับ คนรวยหวงเวลาคืออะไรครับ บางครั้งเนี่ยเขารู้ว่าเวลาเป็นสิ่งเดียวที่ไม่สามารถซื้อกลับมาได้ครับ เวลาเป็นสิ่งเดียวไม่สามารถซื้อกลับมาได้ แต่ ทรัพย์สินหรือเงินทองสามารถหากลับมาได้ ยกตัวอย่างเช่นอะไร ยกตัวอย่างเช่น สมมุติว่าเขาต้องการขายสินค้าชิ้นหนึ่ง แล้วเขาต้องใช้เวลาสิบปีในการเรียนรู้ทักษะการปิดการขาย เขาจะไม่เสียเวลาขนาดนั้นครับ เขาจะหนึ่งจ้างคนที่รู้แล้วมาทำให้ แบ่งผลประโยชน์กัน แบ่งเปอร์เซ็นต์กัน สองครับ ถ้าเขาคิดว่าเขาไม่มีเงินจ้างณตอนนั้นเนี่ย สิ่งที่เขาทำคือเขาลงทุนไปเรียนรู้ครับ สมมติว่าการปิดการขายใช้เวลาสิบปี แต่ถ้าเกิดเขาสามารถลงทุน สองสามหมื่น บาท แล้วสามารถประหยัดเวลาไปได้สิบปี เขาถือเขาคุ้มนะครับ เอา สองสามหมื่น บาทเนี่ยเรียนกลยุทธ์ทุกอย่างเกี่ยวกับการปิดการขาย แล้วมาปรับปรุงพัฒนานิดหน่อย แล้วสามารถปิดการขายได้เลย สองสามหมื่น บาทแป๊บเดียวมันคืนทุนครับ พอมันคืนทุนเสร็จปุ๊บระยะเวลาตั้งแต่นั้นจนถึงสิบปีมันคือกำไรแล้ว แต่ถ้าเกิดคุณเสียเวลาสิบปี เวลาสิบปีไม่สามารถหากลับมาได้ครับ เห็นไหมครับ ดังนั้นเนี่ยเขาหวงเวลามากกว่าทรัพย์สินครับ และข้อที่ห้าคนรวยมักจะคิดอะไรก่อนล่วงหน้าครับ คิดก่อนตั้งแต่มันยังไม่เกิด รอมันเกิดครับ คนมีสองประเภทครับ หนึ่งคือคาดว่ามันน่าจะเกิดอะไรขึ้นในอนาคต แล้วไปสร้างดักไปสร้างรอครับ สองคือรอให้มันเกิดแล้วค่อยงง เอ๊ะแล้วฉันจะทำยังไงครับ วันหนึ่งที่มันเกิดแล้ว วันนั้นคือวันที่ตลาดวายแล้ว วันหนึ่งที่มันเกิดแล้วคนแห่เข้าไปแล้วมันไม่ทันแล้วครับ เอาแล้วคุณจะไปรู้ได้ไงว่ายังไงมันเกิด คุณมี Google ไหมครับ คุณมีอินเทอร์เน็ตไหมครับ คุณสามารถดูได้เลยว่าเทรนด์โลกมันกำลังจะไปทางไหนครับ ตอนนี้เป็นยุคข้อมูลข่าวสาร ทุกคนมันเท่ากันหมด อยู่ที่ว่าคุณเอาเวลาไปโฟกัสกับอะไรครับ และนั่นตามมาสู่นิสัยรวยข้อที่หกครับ คือ คุณเอาเวลาไปโฟกัสกับอะไรครับ โดยเฉพาะคนที่กำลังสร้างเนื้อสร้างตัวตอนนี้ คุณเอาเวลาไปโฟกัสกับเรื่องดราม่าไหม คนนั้นตกไปคนนี้ข่าวอันนั้น save นั่นแบนนี่ ไม่ครับ หรือคุณเอาเวลาไปโฟกัสกับสิ่งที่เป็นประโยชน์กับตัวคุณ คุณเอาเวลาไปเสพ entertainment หรือคุณเอาเวลาไปเสพสิ่งที่เป็นประโยชน์ครับ ช่วงนี้เป็นช่วงสร้างเนื้อสร้างตัวนะครับ ทุกเวลาทุกนาทีมีค่าครับ และข้อ เจ็ด ข้อสุดท้ายคือคนรวย pay to win ฮะ ทำยังไงก็ได้ให้ชนะครับ มีคนบอกว่าคนสำเร็จมักจะเริ่มง่ายแต่เลิกยาก แต่คนล้มเหลวคือเริ่มยากแต่เลิกง่าย คืออะไรครับ โอ้ยังไม่พร้อมอ่ะ เดี๋ยวรอนู่นก่อน รอลูกเรียนจบก่อน รอผ่อนบ้านหมดก่อน รอผ่อนรถหมดก่อน รอพร้อมก่อน รอโควิดหายก่อน รอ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 ครับ แต่ว่าทำให้หน่อยจะอุปสรรค ไม่เอาแล้วแหละ มันก็ยาก คงไม่เหมาะกับฉันหรอก เห็นไหม จงเป็นคนที่เริ่มง่ายแต่เลิกยาก อย่าเป็นคนที่เริ่มยากแต่เลิกง่ายครับ และนี่คือ เจ็ด นิสัยรวยครับ ถ้าคุณอยากรวยเร็วสำเร็จเร็วทำตามนี้ครับ ถ้าคุณสนใจสาระความรู้แบบนี้ครับ คุณสามารถกดติดตามที่เพจรู้รอบตอบโจทย์ธุรกิจทุกวันเวลา เจ็ดโมงครึ่งจะมีคลิปความรู้แบบนี้ครับ ส่งตรงถึงคุณทุกวัน ถ้าคุณไม่อยากพลาด คุณสามารถ แอด ไอ ดี เอส ไอ แบงก์สุภกิจครับ ทุกครั้งที่มีคลิปใหม่เราส่งคลิปตรงไปที่มือถือคุณโดยทันทีครับ